สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับนักแสดงจากเรื่อง
ไหนเฮียบอกไม่
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
ไม่ชอบเด็กครับผม ก็วันนี้มีกิจกรรมให้เล่นเล่นกันอีกแล้ว
ใช่
นั่นก็คือเกมต่อคำลงท้ายครับ
อ่าอย่างเช่น
ขยันเล่นเนาะ
อย่างเช่น อย่างเช่น
เอ่อกติกาคือผมจะเริ่มพูดจากคำว่าไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก แล้วลงท้ายด้วยคำว่าเด็กคนต่อไปจะต้องขึ้นต้นด้วยเด็กแล้วลงท้ายด้วยอะไร
อ่า
เด็กดื้อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยห้ามคิดเกินสามวิถ้าแพ้
เอาเงินเมื่อกี้คืน
เมื่อกี้อะไร EP ที่แล้ว
EP แล้ว
ตอนที่แล้ว ตอนที่แล้ว
เฮ้ย
เนี่ยไม่ move on ไง
บ้าเอ้ย แล้วไม่ซักเสื้อมั้งครับเนี่ย
บทลงโทษก็คือเราจะเอาเทป แปะขนขาแล้วดึงย้อน
อืม
ถ้าใครไม่มีขนขาก็ขนจมูก ขนคิ้ว
ถ้าไม่มีขนคิ้วอ่ะ
เหลืองมึงเหอะ
เออ
ใครขึ้นคนแรก
ก็เนี่ย
มา
อ่ะ คนแรกมาหน่อยออก
ออกเท่ากับคนแรก
เฮ้ย คนแรกได้อยู่นะ
อ่า
คนแรกโชคดีอยู่
นายออก
น้อยออกโอ้โหคนแรกอยู่ละ
โชคดีอีกแล้วเหรอวะ
น้อยออกอ่ายิงชุบยิงชุบยิงชุบอ่าคนสุดท้าย
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
เด็กดื้อ
สองสามตาย
เย้
เดี๋ยว
เอาเทปมาเลยครับ
คุณตกใจนะน่าเราพี่กำลังคิดมาบอกเลยกู
เกมนี้จบไวจังอู้สนุกอ่ะ
กำลังคิดแหละ
โอ้โหให้นับเว้ย
อย่าลงโทษตอนนี้เลยเหรอ่ะ
จบเกม
มึงไม่
อ่า
โถ
มึง
อุ้ยเหี้ยรุนจริง อันนี้
แล้วชีไม่ร้องอ่ะ
อันนี้เอาไปประมูลได้ไหมอะ
แล้วชีไม่ร้องแอเลยอ่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูจะแบบก็ซิล่าน้ำมีมังกร
ห้าสี่สามสอง
ไหนที่บอกไม่ชอบเด็ก
เขาต้องพูด
บอกว่าเด็ก
อะไร
เรื่องต่อเรื่องต่อ
เดี๋ยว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 
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก
เด็กตาสมบูรณ์
บูรพา
พาต้า
ตาลี่
อะไรอะ
ชื่อเมืองจีนไง
อ๋อ ต้าลี่ไงต้าลี่รู้จักเปล่าหนึ่ง สอง
ลีลี่
นี่ไม่ใช่
เอาเทปมา เอาเทปมา
จำไม่ได้
แล้วใครมันจะเอาลี่ออกวะใครมันจะพลิกลี่ออกอ่ะ มึงว่าเอาเนี่ย
โห
ข้างไหนเมื่อกี้ข้างไหน
ไม่อยากทำเลย
อ่ะข้างเดิมเลยเอาซ้ำแผลเดิมมาเอา
กูไม่ต้องแว็กแล้วมั้งวันหลังอ๊ะ
เอ้ย
ติดแล้วติดแล้ว
อ่ะมามามาเร็วเร็วเร็ว
ไหนเฮียบอกไม่ออกเที่ยว
เที่ยวไทยอ่ะโอเค
ไทยแลนด์ แดนสยาม
โห
หยามหยอย
อ้าว
ไม่ มันมี
มันไหนอ่ะ
พี่หยามครับพี่หยามหยอยอ่ะ
กูไม่กู
แถวหมู่บ้านชื่อหยอย
กู challenge เลยกูจะเอากูโทรหาพี่ยามหย่อยเลยกูอยากรู้กู
หยามหยอย
ขยันพูดซะด้วย
หยาม
หยอย ช่วยสุดๆ โอ้โห ช่วยกันสุดๆ ทีเวลายุ่นนะ
ไม่มี
พยายาม
โอเค ไม่มีไม่ขึ้น อ่ะปิดได้ละ โอเคนะ
โอเค แต่ไม่มีขนนะสิ
งั้นมึงถอดกางเกงเลย
แขนไหมแขนไม่ติดหรอก
มันไม่มีขนนะผมไหม่ละผม
แขนอะไรปังไหนเนี่ย อ่ะ
อ่านะ
นิดนึง ติดนิดนึง
ไม่มีขนอ่ะเดี๋ยวขอขอจบสักหนึ่ง
มันมันค่อนข้างแน่น
เดี๋ยว
เกมเดี๋ยวมาดึงใหม่
อ่ะ
ห้าสี่ให้มันนึกครับ
โอ้โหเขาค่อนข้างแข็งแต่เขาทำอะไรของเขา
อุ้ย อุ้ยติดนะน่ะ
อุ้ย
อู้
อุ้ย
เหนียว
อู้เยอะมาก
ออกเยอะนะ
เยอะอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยออกอยู่อุ้ยเยอะ เฮ้ยเทปมันเหนียวมาก
เยอะมาก เยอะอยู่ไว้ตรงแขนได้ไหม
เหนียวนะ
เทปมันเหนียวมาก
เหมือนขนหงอคงอะ
เฮ้ยเทปเหนียวมากจริง
มา
หยามหย่อยต่อไปเลยหยามหย่อย
คำว่า แตงโมปั่น
หนึ่ง
ปั่นยอดวิว
เฮ้ย ได้ด้วยเหรอวะ
ได้ปะวะ
ยอดเลยวะ
วิวภูเขา
เขากับเธอ
ฮะ
เธอและฉัน
ฉันและแก
หนึ่งสอง
แกเทโพ
แกไทยโพดิโดน แกไทยโพ เฮ้ย เอามา แกไทยโพไม่มี เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนใส่กาวตาช้างในนั้นด้วย
โอ้
โอ้โห
คือ
อ่ะ
คือมดเข้าไปก็หลงทางอะแค่นั้น
นับด้วยนับด้วย
เออ
โอ๊ย
รอจังหวะ
โอ้ยังยังยังอะคุณยุ่นฉันให้อีกอันหนึ่ง
รอจังหวะ รอบรอบขาเดี๋ยวมันไม่ติดมัน
รีบเชียวนะมึง
โอ้โห
หุยนี่ออกนิดเดียวอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่มีเลขออกมาไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เยอะมากน่ากลัว
เนียนละ
พี่กูนึกว่าป่าดงดิบ
เจ็บปะ
จริงจังมาก
ยิกยิก
มันเริ่มแสบทีหลัง
ยิกยิก
แค่คนคุย
คุยอะไร
ไรวะ
วะวะฮ่าฮ่าหัวเราะ
อ่ะ ไป challenge บ้างไหม
คนลงว่าอะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยห้าสิบ
เออ
อืมอ่ะ
เออ
แหวกก่อนนะสิบบาท
บาทพระ
พระธุดงค์
ดงดิบ
หนึ่งสอง
สาม
ดิบเถื่อน
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
หมดแล้วไป หมดแล้วหมดแผงแล้วเล่นไม่ได้แล้ว อันนี้เอาเลย หมดแผงแล้ว ไม่สามารถเล่นได้อีกแล้ว
มีเกมแก้แค้นไหมครับ
ต้องดึงเร็วๆเร็วๆต้องดึงเร็วๆต้องเดินเร็ว
แกะปลายก่อนแกะปลายยังยังยัง
เอ้ยดึงขึ้นโอ้
ๆอุ้ยแม่งมาต้นกับมาปลายวะ
ครับก็เป็นเกมสนุกสนุกเจ็บเจ็บ
ค่ะ
จ้ะนะฮะที่มาเล่นกันแบบว่าขำๆนะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ยุ่น
อ่า
สนุกดีครับมันมัน
อ๋อ
ดีครับ
ก็
มัน
ทดสอบไหวพริบ
เนาะเนาะเนาะแล้วเราก็ยืนยันนะคะว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบเลย
ทดสอบไหวพริบ แต่คุณล็อกแขนผมนะเมื่อกี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะดูรักกันแบบรุนแรงแต่ในซีรีส์ของเรานั้น
อ่า
น่ารักมาก
สุดๆเออ
เออ
ที่สุด
ครับทุกคนก็สามารถไปติดตามซีรีส์เรื่องไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ
ค่ะ
ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ่า ดู uncut นะคะที่ iQIYI นะคะ หรือว่า iq.com ค่ะ
ครับ หรือว่าดูใน YouTube M4 ก็ได้ครับผม
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ